สติปัญญาเหนือกาลเวลา จากเอเธนส์สู่โรม ตอนที่ 1 ทาลีสแห่งมิเลทัส ทาลีสแห่งมิเลทัสทุกสิ่งคือน้ำ เมื่อเกือบ 2,600 ปีก่อนในเมืองโบราณชื่อว่า มิเลทัสมีชายคนหนึ่งที่ตั้งคำถามที่ยังไม่มีใครกล้าถาม โลกนี้ประกอบด้วยอะไร เขาชื่อว่าทาลีสแห่งมิเลทัส นักปรัชญาคนแรกที่ถูกบันทึกไว้ในประวัติศาสตร์ ขณะที่คนอื่นพูดถึงเทพเจ้า และตำนานทาลีสมองดูทะเลสายฝนสายน้ำ และเหงื่อของผู้คน แล้วเขาก็เห็นแบบแผน เขากระซิบว่า ทุกสิ่งเริ่มต้นจากน้ำ สำหรับทาลีสน้ำไม่ใช่แค่ของเหลว แต่มันคือจุดกำเนิด แหล่งที่มาของชีวิตทั้งหมด เส้นสายที่มองไม่เห็นซึ่งเชื่อมโยงเมฆกับพืชผลมนุษย์กับมหาสมุทรการเปลี่ยนแปลงกับการดำรงอยู่ วันหนึ่งศิษย์คนหนึ่งถามเขาว่า อาจารย์ถ้าไม่ใช่เทพเจ้าแล้วอะไรที่เชื่อมโยงทุกอย่างเข้าด้วยกัน ทาลีสตอบว่า ไม่ใช่ความวุ่นวายไม่ใช่ไฟไม่ใช่ลม แต่น้ำทุกสิ่งมีจิตวิญญาณ และทุกสิ่งเริ่มต้นจากน้ำ หลายคนหัวเราะเยาะเขา พูดว่าเขายากจน และว่าปรัชญาไม่มีประโยชน์ ทาลีสจึงศึกษาดวงดาว ทำนายการเก็บเกี่ยวมะกอกที่อุดมสมบูรณ์ เขาเช่าเครื่องรีดน้ำมันมะกอกทั้งหมด แล้วกลายเป็นคนมั่งคั่ง หลังจากนั้นเขาก็คืนทุกอย่างโดยไม่พูดอะไร เขาต้องการพิสูจน์ว่า ปัญญาไม่ใช่เพื่อความร่ำรวย แต่เพื่อความเข้าใจ ทาลีสเชื่อว่าโลกไม่ได้ถูกควบคุมด้วยโชคชะตาหรือความบังเอิญ แต่ถูกควบคุมด้วย ระเบียบ และโดยการศึกษาธรรมชาติมนุษย์สามารถค้นพบตำแหน่งของตนเองในจักรวาล ในช่วงสุดท้ายของชีวิตขณะเดินริมทะเลเขามักพูดว่า เรามาจากน้ำ เราจะกลับไปสู่น้ำและระหว่างนั้น เราพยายามทำความเข้าใจ เขาไม่เคยอ้างว่าตนรู้ทุกอย่าง แต่เขาคือคนแรกที่ถาม ไม่ใช่ใครสร้างโลก แต่อะไรคือโลก และด้วยคำถามนั้น วิชาปรัชญาจึงถือกำเนิดขึ้น